ครับสวัสดีครับ ก็ ผมสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง
เรื่องหยังเนาะเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่งก็บ่แม่นเรื่องสองอะเรื่องหนึ่ง
<laughs> มีหยังมาตัวใส่บ้านอีกเนาะบ้าน <laughs> มาโตกันยามไหนนี่มาตัวใส่บ้านอยู่เรื่อยเดี๋ยวนี้เป็นจังได
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเป็นตาฟังเลยครับ มันมีมาแต่ พุ่นละแต่ผมยังบ่เกิดนะเพิ่นเพิ่นเว้าเป็นปลาล่ำปลาล่า ปลาแหลมปลาแหลมให้ฟังอะประมาณนั้นน่ะ
เว้าเป็นปลาล่ำปลาล่า
<laughs>
โอ้ยเว้าเป็นตะหนัว
ตั้งแต่ข้าวสมัยพระพรหมนะครับ เพิ่น
พระพรหม
เพิ่นปกครองจักรวาลในโลกประมาณ
พระพรหมบ่ได้ปูพื้นตัว
ว่า อ่ะผมผมเขาแขกเขาเรื่องนะที่เขาเรื่องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อน
อ่า
พระพรหมหรือไปเป็นผู้จังให้มือบอนคิดกินให้คนเดือดร้อนมวนแห้งบ่พี่เตือนไว้ก่อนเด้อถ้าบ่ยอมมาแก้ให้คืนดีเรื่องนี้มันต้องมี ผู้รับผิดชอบ เอาต่อต่อ
ครับต้องมีผู้รับผิดชอบครับเรื่องนี้ครับ
พระพรหมเป็นยังไงวางมาเบิ้ง
พระพรหมเนี่ยเป็นคนเนรมิตให้เกิดมีพระอินทร์
เป็นผู้สร้างเป็นพระพรหมเป็นผู้สร้างว่าซั่นเนาะอ่ะสร้างทุกอย่าง
ครับ ครับ สร้างทุกอย่างขึ้นมาให้มีพระอินทร์เนรมิตพระอินทร์ขึ้นมาเนรมิตเทวบุตรเทวดาเป็นเทพเราเทพทั้งหลายน่ะกับยมทูต
สร้างโลกสร้างทุกอย่างอ่า
อืมพวก ยมทูตพญายมทูต และท้าวสุวรรณ ท้าวสุวรรณกับ
สุวรรณสุวรรณ
สุวรรณสุวรรณ
เป็นลูกน้อง
ครับเป็นลูกน้องของยมทูต
ยมบาลยมบาล
ยมบาล ประมาณนะครับผม ก็ มีมือหนึ่ง เพิ่นเข้ากระทรวง ไปพีดกันกับ
ประประชุมประชุมครม
ประชุมประชุมครม
ประชุมครมอ่าก็มี
ไปพีดกันกับเทพที่บ้านโอ้ยแบบมันเป็นเรื่องอย่างไงตีกันบัดนี้ตีกันสนั่นปานปีน
กินเหล้าเมาแม่นอยู่บ่
กินเหล้าเมาเพราะว่า
อ่ากินเหล้าเมา
เพราะว่า ไอ้พระอินทร์เนาะ
อ่าแม่น
เพิ่นก็มากินเหล้าเยอะเทวดามากินเหล้า
มัน มาพอกันก็พากัน
อืม
เฮฮาปาร์ตี้ตามปกตินั่นละ
เออเฮฮาปาร์ตี้ตามปกติ
เว้าแบ่งกระทรวงกันบ่ถูก
เออแบ่งแบ่งการปกครองบ่ถือบัดเออ แบ่งแยก เดือดร้อนทุกพระผมเนี่ยมาหาย ก็เลยหายซะหายซะ
ต่อต่ออัน
ต่อบ่ตอดวะ
ไป พิพิษกันล่ะ
<laughs> ผิดกัน
<laughs> ตอม ตอมันบ่ต่อดอกมันบ่แม่นแตน
เดือดร้อนทั้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือพระพรหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางมุกวางหันน่ะนะ
อืม
วังหันจะเว้าเรื่องต่อ
มือต่อ
พอเว้าเรื่องแตน ต่อไม่ใช่แตน ตอดแอดบ่ได้ อ้าว
ปวดเปียดเนี่ยบทเนี่ยปกติบทเนี่ย บทเนี่ยเป็นคนกินหวานอยู่แล้วนะครับผมกินนี่ยังกับหวานได้เบิดเนี่ยแต่ว่าผมมากินข้าวแล้วครับ
นี่
เอ่อเว้าถึงเนาะ ฮอดเพิ่นกำลัง
อืม
เข้าไปประชุมก็ตกลงกันบ่ได้ว่าสิแยกกันปกครองจังได
อืม
ทางพระอินทร์เนี่ยก็สิควบคุมเบิดเลย
เออ
ทางโยมบาลกูก็สิเอาเบิดคือกัน
น่ะ
ยกพวกตีกันนั่นแหล้ว
นึกว่าตีกัน
อืมเอาจนกันจนมุนอุ้ยปุ้ยพุ่นน่ะเออ
อืม
ก็เลยเดือดร้อนถึงว่าผมเพิ่นก็ลงมาเออก็เลยมาสั่งจัด
จัดระเบียบ
ระเบียบ จัดระเบียบ
จัดระเบียบสังคม พรกฉุกเฉิน
ครับเพราะเราแม่น <laughs> ประมาณ
<laughs>
ก็เลยให้พระอินทร์ไปอยู่กระทรวงการท่องเที่ยวแม่นบ่ครับ
การท่องเที่ยวและกีฬาเพราะว่าเพิ่นจังสิได้ม่วนซื่นโฮแซวตาม
เออ <laughs>
ลักษณะนิสัยเพิ่นละคนมักกินมักม่วนเนาะก็อยู่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาไป
ครับแม่น <laughs> ครับ
อ่า
บายก็ให้พ่อใหญ่ยมบาล
อ่า เราเป็นคนบึกบึนแหน่จักหน่อย
คนบึกบึนคนสู้
อ่า
สู้บ่ถอยมันตีกันก็จักมันไผละ
อ่า
มุนกันไปเบิดคือกันนะ ก็เลยสั่งอ่ะตัวแข็งแรงพระพรหมสั่งเลย
อ่า
ตัวร่างกายบึกบึนแข็งแรงไปอยู่กระทรวงเกษตรเด้อสัตว์
กระทรวงเกษตร
เออ
<laughs> หาขุดดินขุดดอน
เออหาดูแล
เราก็ขุด พอได้กระทรวงเกษตรเราก็ขุดดินไปเรื่อยๆ
แม่น
ขุดไปลงไปอยู่ข้างล่างพุ่นบาดนี้
แม่นก็เลย
แล้วก็
ควบคุมไฟนรกโลกกันไปประมาณนั้น
นะ มาที่นี่ก็ไปปลูก ไปปลูกต้นไม้
ครับ
แปลกๆหลายอย่างแม่นบ่มีต้นหยังแหน่แปลกๆอยู่หั่น
ครับแม่น ต้นต้นแปลกๆ
แม่น กกหยังเนี่ยต้นอันผู้สาวผู้บ่าวมักปีนน่ะนะ
<laughs> ผมตัดถิ่มเบิดแล้วครับ <laughs> ผมเอาลงเตาเบิดนะ
แม่นบ่ อืม
มันบ่ไหวนะเป็นห่วง ไอ้ที่เรื่องของเรื่องนะ ไอ้ต้นนั้นมันคือต้นงิ้วน้ำนะผม
เอออยู่น้ำ
ไอ้ที่ผมตัดถิ่มมันยังเป็นห่วงเป็นห่วงหมดเลยเด้อ
<laughs>
<laughs> มาได้ปีนนะ เป็นห่วงหมู่นะไอ้ผมบ่เท่าใดหรอกครับผมผมก็พยายามเวียนเวียนเอานะ
เวียนเวียนเวียนเข่าเวียนเข่า
<laughs>
<laughs> บ่แม่นเวียนออกได้เวียนเข่า
แต่ตำหมดเนี่ยว่า ว่าแต่ไปจ้าจ่าหมองได้ปุ๊บนี่ ตำเต็มยาไทยบ้านนั่นนะโอ้ยมันอุกไหลว่ะ
แน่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 เฮ้ยเว้าต่อเรื่องนั้น
อืม
หาลวงหาเรื่อยเอาเป็นจังได๋บัดนี้พ่อไปอยู่
อืม
นรกแล้ว
อืม
ไปสร้างเมืองนรกว่าซั่นเถาะไปไปปลูกกกนั่นกกนี่กกงิ้วกกหยังว่าที่
นี่ก็ ครับแม่นก็เฮ็ดไปตามกระบวนการอย่างเฮาภาพเห็นก็เลยจนเกิดมีพระพุทธเจ้าอิหยังล่ะประมาณเนี่ยว่า คือก็แยกกันปกครองก็อยู่เย็นเป็นสุขกันกันมานะครับ เออมื้อก่อนก็บอกให้ฟังแน่เนาะพระอินทร์บัดนี้ก็เลยสิเว้าให้ฟังเรื่องนรกนะครับ
อ่าบัดที่นี่นรก
อืม
อันที่เว้าต่อจากพระอินทร์มื้อนั้นเนาะที่ว่า
ครับ
พระอินทร์นี่มากินเหล้ามันวะ
แม่น
อ่าเป็นชื่อว่าจอมสุรินทร์นี่คือผู้กินเหล้าเก่ง
แม่น ครับ
บัดนี้หลังจากม่วนหนึ่งที่ว่าม่วนม่วนบ่กินเหล้าม่วนอสูร
แน่ม่วนอสูร
ม่วนอสูรคืออสุรานี่คือพวกบ่กินเหล้า
ครับ
ก็ได้มามาอยู่กับ
แม่นมาอยู่นำอันโยมพบาล
มาอยู่กับยมพบาลครับ
มาอยู่กับโยมพบาลบัดนี้ก็ก็เลย ช่วงก่อนที่มาอยู่นี่เพราะว่าอสูรเนี่ยเป็นคนค่อนข้างบาปแต่ว่าก็อยู่ในถือว่าเป็นเชื้อสายของเทพอยู่เพิ่นก็เลยมีกรรมเนี่ยเนี่ยแหละก็เลยมาลงขุมนรกสั่นอยู่โลกมนุษย์นะขุมนรกนี่ก็คือเตาอบพวกของผมนี่แหละครับ
<laughs>
ประมาณนั้นนะครับผม
อ๋อ
ผมก็เนาะแต่ก่อนคนนี่ร่างกายของมนุษย์นี่แม่นพระพรหมพระอินทร์เพิ่นปั้นขึ้นมาปั้นแล้วก็เสกให้เป็นคนนะครับรวบรวมกว่าจะเป็นคนไหนนะครับแล้วมาสร้างกรรมบัดนี้มาสร้างกรรมมาจัดระเบียบของโลกมนุษย์มาถือบางคนก็ไปสร้างกรรมซั่วๆไปอยู่กระทรวงนั่นกระทรวงนี้ผู้กับไปโกงกินไทบ้านมันก็เลยตกนรกนะครับที่บอกให้ฟังนะครับ
อืม อ่า
ซ้ำเจ้าจะเกิดอะไรคนซั่วๆนี่ครับ
คือคนซั่ว
นี่คนซั่วๆที่บอกให้ฟังบัดนี้ก็กว่าเพิ่นสิเกิดได้นะให้มาใส่กรรมพวกพวกใกล้ชีวิตกรรมนะครับผมก็เลยมาใส่กรรมอยู่โลกมนุษย์นี่ก็คือว่ามามาตกมามาตกอันนรกขุมสุดท้ายเนี่ยอยู่นี่ครับสุดท้ายเพราะว่าคือเอามาเผาอยู่อยู่ไฟโลกกันอยู่บนโลกอยู่เหนือโลกเหนือเหนือจากเหนือจากนรกของพยมยมบาลนะครับ
ๆอืม อืม
พ่อพ่อมาถือเผาอยู่นี่เพราะว่าเผาอยู่พุ่นกับมาล้านก็เถื่อมาเผาอยู่นี่อีกรอบนึงเจ้าก็จะได้เกิดเป็นเทพคือเก่านะครับบางเพื่อให้มาเป็นมวลสารของมนุษย์เพราะว่าการการเป็นทานเป็นเท่าทานนะว่าเพราะว่าเพิ่นเกิดเคยเกิดจากดินนะครับ
อืม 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 ก็เป็นเขา อืม
เกิดจากดินปั่นสุดท้ายเพิ่นก็สิกลับไปเป็นดินที่เก่า
อืม
นี่อันนี้คือสัจธรรมนะครับผม
มนุษย์นี่เกิดจากเขาบอกว่ามีธาตุสี่ธาตุเนาะ
อืม แม่น
ดินน้ำลมไฟนั่นนะต้องผ่านไฟผ่านดิน
แม่น ครับเอามาปั่นร่วมกันเป็นตัวขึ้นมาเพื่อเสกให้มีชีวิตจนว่าไผเหตุกรรมดีไผเหตุกรรมชั่วนะครับผม
อ่า อืม
บ้านในเจ้าก็เลยไปเวียนว่ายไปเวียนว่ายตายเกิดแล้วครับมามารับกรรมตรงนี้คือเอาไปเผาเผาเสร็จแล้วปุ๊บเจ้าก็เป็นไปเป็นอาหารของพืชไปเป็นอาหารของพืชบัดนี้สมมติว่าข่อยเอาขี้เถ้าก่อนนี่ข่อยเป็นมนุษย์บริสุทธิ์เนาะเอาไปเอาไปใส่เหงากกขามเจ้าก็เป็นวิตามินกกขามจังซี่นะ
อืม
เอาไปใส่ผักก็เป็นวิตามินผักทราบเจ้าจะได้เกิดเป็นคนนั่นแหละวิญญาณของเจ้าอยู่อยู่ในใบไม้ใบตอกบาดนี้พ่อแม่ของเจ้าน่ะไปกินเข้าไปบาดนี้จังได้เกิดมาเป็นวิตามินซีตัวบาซิลัสประมาณนี้ <laughs> เลยสร้างเป็นตัวเอออะไรประมาณ
โอ้ ไม่ได้สั่นบ่
เออ
บ่ได้ตัวตัว
อัน ครับอันนี้คือตัดสรุป <laughs> ประมาณนะครับผมอันนี้เว้าสู่ฟังขำๆด้วยครับ <laughs> นี่แหละครับ โปรดใส่ร่างกายให้คุ้มค่าแล้วก็ดูแลเขาให้ดีซ้ำเจ้าสิเกิดได้นี่มันบ่แม่นหน่อยเจ้าย้อน
โปรด
ย้อนเวลากลับไปตอนเจ้าสิเกิดด้วยแม่นแม่นบ่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> ช่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ เนี่ยครับแล้วก็ อ่ะเรื่องต่อไปเนาะเว้าเรื่องนรกเสร็จแล้วมันก็มีหยังเสียซ้ำเนี่ย เวียนว่ายตายเกิด คนเฮามี อย่าเฮ็ดชั่วหลายคนชั่วมันก็ตายไป
อืม อืม
บ่โดนหรอกครับ เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็มีเพลง เฮาก็พยายามเขียนเพลงกันมา
เพลง มันมีแต่โดนละได้เพลง
เด้อคือเพิ่นก็เขียนเรียบเรียงเรียบเรียงแล้วก็ อาจารย์หมดเลยสิโชว์สักเพลงนึง เดี๋ยวก่อนออกอัลบั้มจริงก็เฮ็ดเป็น เนี่ยฝากไว้ซะก่อนเอาเพียวๆนะครับ บ่แม่นเหล้าเด้อครับอันนี้อันนี้คือ
เอาใส่โซดาน้ำเนี่ย
<laughs> อันนี้เพียวๆเอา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 จังหน่อยเบิ่ง
เอา
ครับอาจารย์
เอาตัวไหนเอาเอามันต้องมีผู้รับผิดชอบซะ
เอาจักสั่นบ่
มันจะเข้ากับสถานการณ์เนี่ย
ครับเอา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 จักหน่อย
เอา มันจบลงแล้วแม่นบ่เรื่องราวนิยายฮักของสองเฮา กลายเป็นนิยายน้ำเน่า แล้วละแม่นบ่ คนเคยฮักเคยผูกพันกลายเป็นคนสั่งกันบ่เคยพบเคยพ้อเฮ็ดบาปอีหยังมาน้อจึงเป็นแบบนี้ เจ้าทิ่มอ้ายอย่างใจดำสิบ่จำว่าเคยเว้าหยังเอาไว้ไผเคยบอกสิฮักจนเฒ่าฆ่ากันตายตัวไอ้เล่นสันติ อ้ายสิอยู่ได้จั่งใดถ้าคนใหม่เขาพาเจ้าไปในวันนี้เจ้าบ่ฮู้เลยบ่คนดีว่าเจ้าคือลมหายใจ ของอ้าย ทบทวนเบิ่งแหน่เรื่องเก่าเก่าหลังอ้ายมันชั่วหรือเคยเฮ็ดหยังให้เจ็บให้ซ้ำอ้ายบ่มีความดีพอให้จดให้จำปานนั้นเลยบ่ ก็ให้ไอ้เจมส์ทรมานสำได้สิสะสมใจหรือต้องเกลือกลิ้งดิ้นตายไปตอนหน้าตอนตาทุรนทุรายให้หมาเห่าหอนสมน้ำหน้าเดี๋ยวสิจับมันเฮ็ดแดดเดียวแกมเหล่า ถ้ามันบ่ฟ้าวพากันหนี พระพรหมหรือไผเป็นผู้จังให้มือบอนคิดเขียนให้คนเดือดร้อนมวนแห้งบ่พี่เตือนไว้ก่อนเด้อถ้าบ่ยอมมาแก้ให้คืนดีเรื่องนี้มันต้องมี ผู้รับผิดชอบ